คอแดงมากเลย
พอดีช่วงนี้งานผมเยอะครับ มันหลายจ็อบครับต้องคุยกับลูกค้าต้องประชุมเยอะครับ
Thank you ขอบคุณมากครับ
ขอเสียงคนอกหักหน่อยเลย
เบิร์ดรักทุกคนนะจ๊ะ
พอดีผมนี่ รักลูกค้ามากเลยจ้า
โอเค โอเค
ไม่โอเคครับหมอเจ็บคอมากเลยครับ
น่าจะเป็นกล่องเสียงอักเสบอะนะ
นี่เป็นการมาโรงพยาบาลครั้งแรกในรอบหลายปีของผม
ทานยาตามที่หมอสั่ง
ถ้าเจนรู้มันต้องด่าผมแน่ ที่ปล่อยไว้หนักขนาดนี้เพิ่งจะมาหาหมอ
สวัสดีครับ คุณคอย
นี่ไอ้ต้นเพื่อนเก่าสมัยมัธยม ตอนเรียนมันสอบได้ที่โหล่ แต่ตอนนี้กลายเป็นผู้รับเหมาซะงั้น รวยเละ นี่ขนาดตึกโรงพยาบาลนี้ บริษัทมันก็เป็นคนสร้าง
เจ็บคอ
หมอบอกว่าอาจเป็นกล่องเสียงอักเสบ
หายแล้ว ไอ้กล่องเสียงอักเสบนี่เกี่ยวกับที่ต้องเอาเสื้อพาดบ่านี่ปะ
ผมมันแฟชั่นผมอยู่วงการนี้ผมต้อง keep look ตอนนี้มาหาหมอคุณเป็นอะไรครับ
ผมไม่ได้เป็น เมียผมเป็น
อ้าวสวัสดีนิ้ง เป็นอะไรอ่ะ
เราปวดหัวนานแล้วอะไม่หายสักที
บัตรคิวที่ หกสิบเจ็ด ค่ะ
เฮ้ยถึงคิวแล้ววะ
แปดพันห้าร้อยหกสิบบาทค่ะ
อ๋อผมมีประกันครับ
ประกันตัวนี้ใช้ได้เฉพาะกรณีอุบัติเหตุเท่านั้นค่ะ OPD ทั่วไปใช้ไม่ได้ค่ะ
แล้วใบนี้ล่ะครับ
ตัวนี้จะจ่ายในกรณีที่ admit ค้างคืนเท่านั้นนะคะ
สักใบแล้วกันครับ
ตัวนี้ก็ไม่ได้ค่ะ
บัตรคิวที่ หกสิบเก้า ค่ะ
ประกันสุขภาพต้องมี OPD ด้วยนะคะ ถึงจะครบและคุ้ม
ครับ แล้วมันจะมีไหมประกันที่ cover ขนาดนั้น
เจ็ดพันหนึ่งร้อยหกสิบแปด บาทค่ะ
ไม่ต้องค่ะ ประกันจ่าย
เหรอ ขอย ไงแพงไหม
เฮ้ยไม่เท่าไหร่ทุก
ๆ เออเฮ้ยไอต่อมันเป็นยังไงบ้างอะ
อ้าวพี่น้องกันแล้วไม่คุยกันแล้ว
ก็มันเคยเล่าอะไรให้ฟังที่ไหนเลยต้องมาถามนี่ไง
แต่ล่าสุดให้งานไปสามตัวไม่รับเลย
นี่ขนาด
ต่อที่ว่าเนี่ย
มันยังไม่ค่อยรับ
คือน้องชายต้น สองคนนี้มีอะไรคล้ายๆแต่ก็ไม่เหมือนกันสักทีเดียว
มันมารับงานฟรีแลนซ์จากผมเรื่อยๆ ต่อมันก็เลยสนิทกับผมมากกว่าพี่ชายมันซะอีก
แม่บอกวันนี้มีแข่งบอลครับ
ขับรถดีๆนะคะคุณ
มันเป็นกราฟิกฝีมือดีระดับกระบี่มือต้นๆในวงการแต่กว่าจะปั้นแต่ละงานเสร็จมันเก็บเนี้ยบทุกเม็ดทุกพิกเซล ผมเคยบอกให้มันเผาๆงานส่งบ้างแต่มันบอกว่าลูกค้าอาจจะรับได้ แต่มันรับตัวเองไม่ได้ ปีปีหนึ่งมันจะรับก็แค่ไม่กี่งาน เพราะมันบอกว่าชีวิตคนเรา มันต้องมี work life balance
นี่จ้าโอ้โหมากันหมดโอ้สวัสดีครับเก่งจังเลยไม่เอาของไปไว้หลังบ้านก่อนนะ
บอกไอ้คอยว่าไม่ว่างรับงานแต่มีเวลาดูซีรีส์ทั้งวันเนี่ยนะ
เอานี่พี่คุยกับพี่ชัดมาเหรอ
เออไม่ต้องเปลี่ยนเรื่อง ทำไมไม่รับงาน นี่อะไรอ่ะ ดูดิ ทำตัวเลื่อนลอยไปวันๆ
พอพอเถียงกันทำไมให้มันเสียอารมณ์ฮะ
แม่ดูมันดิ โตป่านนี้แล้วแม่ยังทำตัวเป็นเด็กๆอยู่ได้ แม่ก็เหมือนกัน
เออ
ปีหน้าจะเกษียณแล้วแม่
อะไร
ย้ายมาอยู่กับผมเถอะ
ไม่เอา ฉันอยู่ของฉันดีๆที่นี่ฉันอยู่ได้
แต่แม่แก่ปูนี้แล้วนะแม่
แก่เกิดอะไรขึ้นเลยเนี่ย ดู ฟิตอยู่เลย ทำให้ดู
เอ้านั่นไง ดูดิ
เห็นเป็นคนปากเสียพูดจาแบบนี้ แต่จริงๆ ต้นมันเป็นคนรักครอบครัวมาก
สวัสดีครับสนใจอยากเปลี่ยนแผนประกันครับตัวที่มี OPD ของผมครับเปลี่ยนเป็นแผนแบบสูงสุด ตัวประกันนี่มีจำกัดอายุไหมครับพอดีผมอยากซื้อให้แม่
สามารถซื้อได้ถึงอายุเจ็ดสิบห้าเลยค่ะ
สักครู่นะครับ เฮ้ยขอยว่าไง
เออนี่มึงรู้ยังไงต่อเข้าโรงพยาบาล
เอ้า มันเป็นไรอ่ะ
ก็ท้องเสียนิดหน่อย
แล้วทำไมมันโทรหาคนอื่นไม่บอกพี่ชายมันเองวะเออแค่นี้นะเดี๋ยวโทรหาต่อกัน
เออ
ไอ้ขอยโทรมาเมื่อกี้บอกไม่สบายเป็นไรปะ
ปวดท้องนิดหน่อยอ่ะ แต่นี้หมอสั่งให้อัลตราซาวด์แล้ว
อัลตราซาวด์เลยเหรอ
ไม่ได้เป็นอะไรมากหรอก
เฮ้ย ดูแลตัวเองหน่อยสิวะ น้ำอัดลมอ่ะอย่ากินมันมากนักแล้วก็อย่านอนดึกด้วย
อืม
ฟังด้วย
รู้แล้วนะ แค่นี้นะ
เออ
ไล่ต้นมันจะโทรมาทำไม ก็จะส่งสายให้คุยกันอยู่เนี่ย
เออพี่ชัด ค่าหมออ่ะ ผมยืมก่อนนะ
ไอ้นี่ ทีพี่ชายตัวเองไม่ขอรายนั้นก็เศรษฐีนี่หน้าอย่างเงี้ยหาเช้ากินค่ำ อืม
อืม ขอบคุณนะพี่
ทำงานที่คุยเนี่ยยังไงเนี่ย
งานนี้ขอบายก่อนแล้วกัน
ทำไมอีกอะ
โอเคนะคะปอดไม่ได้เป็นอะไร พักผ่อนเยอะๆเดี๋ยวก็ดีขึ้น
ถ้าเป็นอย่างนั้น ผมก็ขอลา
สามพันห้าสิบบาทค่ะ สามพันห้าสิบบาทค่ะ มีประกันแบบ OPD แล้วใช่ไหมคะ
OPD คุ้มครบจบหายห่วง
ขอย
ชัดช่วยเรียกผมว่าชัดด้วยครับ
ครับคุณชัด
เอองานล่าสุดไอ้ต่อไม่รับนะ
โอ้มันก็เป็นซะอย่างเงี้ยเลือกจ้างงานเนี่ยทุกวันนี้มันยังขอยืมเงินแม่ใช้อยู่เลย
มันบอกว่าช่วงนี้ที่มันไม่รับงานอ่ะ มันต้องดูแลแม่
มันบอกว่าช่วงนี้แม่เดินเยอะ
ไปไหนมาไหนไม่ค่อยสะดวกเลยอยากอยู่กับเขาเยอะๆหน่อย มันบอกว่าตั้งแต่พ่อเสีย ดูแบบแม่ซึมๆ
ไปแล้วนะต่อ
มันกลัวเขาคิดมาก แบบกลัวเขาเหงาอยากพาเขาไปนู่นไปนี่
ไป กลับบ้านเออชิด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 
แม่จะยืนเหรอ ระวังนะ
เออ
บอกว่างานไว้ก่อนก็ได้ มันอยากอยู่กับเขามากกว่า
เอา
ก็บอกแล้วไง ทำให้แม่คนเดียวก็พอแล้วนี่
เอาเหอะ แกเอาเวลามาดูแลแม่แล้ว เรื่องดูแลครอบครัว ให้เป็นหน้าที่พี่แล้วกัน
เข้าใจนะพี่
เออ
พี่น้องแต่ละคน ก็อาจจะมีฟังก์ชันไม่เหมือนกัน คนที่มีเงิน อาจจะไม่มีเวลา แต่คนที่มีเวลา ก็อาจจะไม่มีเงิน
ฮัลโหล เจนเหรอ
มันไม่มีใครด้อยไปกว่าใครหรอกอยู่ที่ว่าใคร จะถนัดดูแลคนที่เรารักด้วยวิธีไหนต่างหาก
เป็นไงบ้างอะ
เติมความห่วงใยให้กันทุกวันที่ต้องห่างบอกกันบ่อยๆทุกครั้งว่าเราคิดถึงกัน บอกให้มั่นใจ ว่าจะมีเราอยู่ตรงนี้ข้างกันในทุกก้าวไป